ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางทำเรื่องแล้วตอนนี้ถามกกตว่าทำไมเพิ่งค้นพบความผิดพิธาถือหุ้นสื่อผมมั่นใจนะครับเมื่อกระแสสังคมกดดันเช่นนี้ศาลท่านก็ไม่ใช่ว่าจะไม่หลักปักขี้เลนแต่ศาลท่านก็มองความจริงในสิ่งที่พึงได้เห็นมองกระแสสังคมถามกกตว่าที่บอกว่าพิธาถือหุ้นสื่อเนี่ยกกตเพิ่งค้นพบเมื่อไหร่ทำไมเพิ่งค้นพบพิธาเป็นสสมาแล้วหนึ่งสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ยกกตจะรับแต่ชอบไม่ได้ก่อนที่คุณจะรับสมัครก่อนที่จะประกาศผลคุณจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติอย่างน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวหน้าพรรคผู้ที่สมัครนายกรัฐมนตรีแต่นี่กกตอาจจะมีใบสั่ง กกตอาจจะเลินเล่อประมาทปฏิบัติหน้าที่ไม่สุจริตแล้วมาโยนความผิดให้ผู้สมัครว่าไม่มีสิทธิสมัครมาสมัครทำไมแล้วมึงรับเขาทำไมไอ้กกต ผมไม่ให้เกียรติมันหรอกมันไม่มีเกียรติพอคนกินภาษีประชาชนอยู่สุขสบายขนาดนี้สำนักงานใหญ่โตแต่ทำแต่เรื่องตกต่ำย่ำยีความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนจะเล่นงานเขาเหงาว่าไม่มีสิทธิ์มาสมัครและสมัคร อ้าวผิดแล้วไปรับรองผู้สมัครอาจจะถึงขั้นยุบพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเราต้องยุบกกตทิ้งอย่าเอาไว้สิ่งโสโครกเช่นนี้มันมีแต่จะสร้างความโสโครกความพินาศให้ประชาชนในชาติขัดแย้งกันไอ้คนหนึ่งบอกว่าเอาคุณต้องทำตามคำสั่งศาลดิเอาไอ้คนบอกว่าเอาก็ศาลไม่ยุติธรรมเนี่ยให้ประชาชนมาทุ่มเถียงกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรื่องยาวผมยังมั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้เลือกพิธาอีกครั้งนะครับโดยไม่รับรองที่ว่าเป็นญัตติอะไรเนี่ยเพราะการเลือกนายกรัฐมนตรีมันเป็นกฎหมายเฉพาะของสภาไม่ใช่ว่าญัตตินั่นญัตตินี่หาเหวอะไรของพวกมึงถ้าบอกเลือกครั้งเดียวไม่ได้มันแกล้งกันชิบหายสิเออแกล้งกันจนถึงคนของมึงเลยถึงจะเลือกกันได้วุ่นวายจริงๆสร้างสภามาสองหมื่นล้านผลาญภาษีประชาชนมีการฉ้อฉลทุจริตด้วยสภาเนี่ยใครสร้างพี่น้องก็รู้ไปถามดูเอาเองไอ้ที่ไปยืนอยู่ที่เพื่อไทยนั่นแหละมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างสร้างสภาสองหมื่นล้านพอเขาจะอภิปรายแก้ไขปัญหาที่มันค้างคาใจประธานสภาก็เสือกปิดเว้นอายุถึงขนาดนั้นเป็นนักการเมืองอาวุโสแต่ยังทำตัวโซเซไม้หลักปักขี้เลนเมื่อก่อนผมเคารพนบนอบตอนนี้ถ่มน้ำลายรถแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นผมพูดไม่เกียรติใครไม่เอารักษาน้ำใจใครหรอกเพราะการไปทำเช่นนั้นมันเกิดความเสียหายกับประชาชนทั่วประเทศชาติเจ็ดสิบล้านจะไปเอาใจคนคนเดียวได้ยังไงเงินเดือนก็แดกเปิดสภาแต่ละทีเกือบสิบล้านเปิดแล้วคุยไม่ได้ภาษีใครภาษีพี่น้องประชาชนเขาขัดสนจนฆ่าตัวตายขายสังกะสีบ้านเห็นไหมมันสมทานขนาดไหนแต่พวกมึงใช้จ่ายกันสบายชิบหายห้องแอร์สภาเขามีไว้พูดไม่ใช่มีไว้ค้านเครื่องจริงๆเลยกลุ่มทะลุวังไปบุกเพื่อไทยกลุ่มทะลุวังเนี่ยไม่ใช่เขาเพิ่งบุกเพื่อไทยเขาบุกมานานแล้วรัฐบาลประยุทธ์ไปดูเถอะเขาไม่ได้รุนแรงอะไร และผมมั่นใจว่าใครไม่ได้อยู่เบื้องหลังเขาหรอกแต่เขาเจ็บแค้นว่าพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินเขาเลือกเพื่อไทยก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมืองเถอดียังไงไปเอาไอ้งูเห่ามาเป็นรัฐบาลขัดเจตนาของประชาชนมันเคืองเขาก็เลยต้องไปสอบถามไปประจานไม่ได้ไปคุกคามอะไรหรอกดังนั้นอย่ากล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลชี้นำอย่างนั้นอย่างนี้ผมเนี่ยที่มาด่าเนี่ยใครชี้นำผมอะแต่ผมเจ็บใจในฐานะประชาชนแทนที่กูจะได้ทำมาหากินไม่ต้องมีศัตรูทั่วบ้านทั่วเมืองกูต้องด่าไปทุกเรื่องเพราะรัฐบาลมันเองช่วยไม่ได้ช่วยประชาชนก็ปลุกพี่น้องประชาชนคนเพื่อไทยลาออกจากสมาชิกให้เกลี้ยงนะครับเพราะเพื่อไทยไม่จดจำความเจ็บปวดรวดร้าวอย่าลืมว่าคอสอชอที่กบฏยึดอำนาจมาหลายครั้งตั้งแต่สิบเก้ากันยายึดนายกทักษิณยึดนายกยิ่งลักษณ์ไอ้แก๊งเดียวกันทั้งนั้นที่มีอำนาจในขณะนี้และมันขยี้เพื่อไทยมาตลอดตอนนั้นยังไม่มีก้าวไกลเพื่อไทยอย่าคิดว่าไอ้พวกนั้นมันจริงใจมันรอขย่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นศัตรูเป็นมิตรชีวิตจะพินาศไอ้หนูก็เช่นกันเมื่อก่อนนั้นก็แยกไปตั้งพรรคหักหลังไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอย่างมากมายที่เพื่อไทยถูกทำลายถูกข้อหาเผาบ้านเผาเมืองหนึ่งหนึ่งสองล้มเจ้าอยู่ในเพื่อไทยทั้งนั้นแต่พอมาวันนี้ไอ้พวกผีดิบทั้งหลายมันกระหายรัฐบาลมองไม่เห็นเพื่อไทยเป็นศัตรูเรายินดีร่วมรัฐบาลน่าชื่นตาบานแต่ละตัวตัวแดกทั้งนั้นกูว่านี่สามเดือนกว่าเข้าไปแล้วยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังมีรัฐบาลรักษาการนายกยิ่งลักษณ์เมื่อยุบสภาแต่ไอ้พวกหารากไอ้พวกหารากตัวหนึ่งก็ไปนั่งอยู่ในสภาด้วยตอนนี้ตำแหน่งใหญ่โตคอสอชอมันตั้งมา มันพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ขนาดเขามีรัฐบาลรักษาการ เพื่อรอจัดการเลือกตั้งรอรัฐบาลชุดใหม่มาแก้ไขปัญหาชาติแต่ไอ้พวกอุบาทชาติชั่วเป็นถึงศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ มันไปนั่งเซ่ออยู่ในสภาใกล้ๆอาจารย์วันนอร์ ผมไม่อยากจะพูด มันมาจากสนชด้วยไอ้เนี่ย ให้เกียรติใครไม่ได้หรอกถ้ามันอุบาทชาติชั่ว กสันอยากจะเป็นจะตายตั้งรัฐบาล ทั้งที่มันผิดหลักการ จนประยุทธ์จันทร์โอชามายึดอำนาจ บอกให้รัฐบาลเพื่อไทยในขณะนั้น ให้ลาออก ผู้ที่รักษาการนายก ก็บอกว่าลาออกไม่ได้ไม่มีกฎหมายเป็นรัฐบาลรักษาการ ประยุทธ์มันบอกว่าถ้าอย่างนั้นยึดอำนาจ มันก็เลยพินาศมาจนถึงบัดนี้ไง แต่ยังมีเดนนรกบางตัว แก๊งนกหวีด ไปจัดตั้งพรรครวมชาติสร้างชัย เอามาสถาปนาโคตรของมันขึ้นเป็นนายกต่อ แต่ประชาชนในประเทศชาติบอกว่ากูไม่เอาแล้วกูพอแล้วเก้าปีกับไอ้อัปรีนี้ เลยพ่ายพินาศ พอพ่ายพินาศ กลับไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ไม่มีไอ้หน้าไหนมันมา ออกมาบอกหรอกว่าขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาล ไม่มีสุนัขตัวไหนออกมาเห่า ออกมาบอกว่าข้านี่แหละขัดขวาง ไม่มีใครมันยอมรับหรอก แต่กระบวนการทั้งหมดมันถูกจัดวางมา ว่าถ้าล้มมันในการเลือกตั้งไม่ได้ซื้อเสียงสู้มันไม่ได้พี่น้องประชาชนยังเลือกมันก็จัดการ ใช้กฎหมายจัดการ เมื่อใช้กฎหมายจัดการไม่ได้ก็อาจจะถึงขั้นรัฐประหาร และไอ้ถูกคนรัฐประหาร และไอ้คนที่รัฐประหารมันจะถูกต้องถูกประชาชนจับประหารด้วย เอาเลยพวกมึง นี่คือการขึงพืชประเทศไทยจนตั้งรัฐบาลไม่ได้สวมันใหญ่กว่าเสียงของประชาชนใครตั้งมาว่าไอ้สวนี่ประชาชนเลือกมาหรือเปล่าว่าพวกมึงนี่ มาสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าของประเทศคนนู้นมาเป็นนายกไม่ได้คนนี้มาเป็นไม่ได้ แต่ไอ้คนที่ปล้นอำนาจล้มประชาธิปไตยบัดซบ พวกมึงยกมือพลึบ สองร้อยสี่สิบเก้าที่นั่ง ดูความอุบาทชาติชั่วของพวกมัน ดังนั้นตราบใดไอ้ปรคอเจ้าของคอกมันไม่วางมือ ไอ้สวผีกระสือมันก็ยังแดกประเทศต่อไปไม่อับอายขายขี้หน้า เรื่องร้อนวันนี้นี่ ขอบคุณกรมหน่วยลำสิน อยู่ที่พัทลุง ผิดปกติเป็นอย่างยิ่ง แต่มันก็ดีนะครับ มีเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้พี่น้องประชาชนจะได้เตรียมพร้อม ว่ากูจะไม่ยอมมันอีกต่อไปเมื่อกูใช้คูหาตัดสินใจใช้อย่างสันติวิธีแต่พวกมึงใช้ทุกวิถีทางเพื่อสกัดกั้นไม่ให้นายกที่มาจากการเลือกตั้งเข้าไปนั่งในทำเนียบรัฐบาล มึงจะเอาไอ้พวกกากเดนเผด็จการไปสืบสานอำนาจต่อเอาเลย ผมมั่นใจว่าประชาชนรู้เท่าทันเพราะทุกวันนี้ไพ่ ไพ่ทุกใบมันหายหมดแล้ว ไพ่โกงโกงกันซึ่งหน้า นะครับทุกวันนี้มาเล่นไพ่โกงไง โกงกันซึ่งหน้า ดังนั้นประชาชนหูตาสว่างใครมาขวางทางประชาชนมันจะพินาศ แม้ไม่พินาศในขณะนี้แต่ระยะยาวผมมั่นใจว่าจะเป็นไปตามคำทำนายของจตุพรพรหมพันธ์ ว่าเผด็จการ และประชาธิปไตยซ่อนรูปที่มันจูบปากกัน มันจะต้องถึงการอวสาน เสียงพี่น้องประชาชนยี่สิบแปดล้านเสียง สิบสี่เสียงที่หนุนก้าวไกลไม่มีความหมายเลย กูอยากทราบว่าประเทศนี้มันคุมโดยอะไรอ่ะใครคุม ใครเป็นเจ้าของประเทศถ้าไม่ใช่ประชาชน ประชาชนเขาจะไม่มุดหัวอยู่อีกต่อไปผมมั่นใจเช่นนั้น รอแต่เพียงว่าน้ำพึ่งหยดเดียว เหมือนที่ทนายอานนท์บอก ม็อบจุดติด แล้วขณะขณะนี้พร้อมที่จะลาม ในเมื่อยามมีน้ำพึ่งหยดเดียวมันหยดรดที่พื้น หรือว่าหยดรดที่หัวประชาชน ดังนั้นเนี่ย ไอ้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของประเทศทั้งหลาย อำนาจนอกระบบทั้งหลายพวกมึงจบเถอะ ก่อนที่จะจบศพไม่สวย ความซวยจะมาเยือนเตือนกันไว้ก่อน เอาละครับ ให้กำลังใจกันตอนเช้าๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจผมไม่มีเนื้อหาสาระอะไรหรอกไม่ได้เป็นนักวิชาการแต่พี่น้องยังตามดูกันเป็นล้าน ขอบคุณ เหตุที่ตามดูเพราะว่าผมมีแต่ความจริงจังและความจริงใจไม่ตลบตะแลง ไม่ได้มาแกล้งพูด ดังนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยสมควรจะเอาผมเป็นตัวอย่าง ถ้าผมเป็นหมอชลน่าน ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรค และมีภรรยารวยสวยขนาดนั้นแปดร้อยล้าน เดินทางไปทางไหนนี่ชาวบ้านจะต้องมาปูผ้าเดินน่ะ ต้องปฏิบัติตัวให้เป็นผู้วิเศษ ให้พี่น้องทั้งประเทศกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจแต่นี่หมอชลน่าน เสียดาย ผู้นำฝ่ายค้านซึ่งได้รับการโปรดเกล้าเป็นสสมาอย่างยาวนานแต่ไปทำการเพื่อใครก็ไม่รู้ พูดมาได้ยังไงไล่งูตีเห่าไล่หนูตีเห่าเป็นแค่วาทกรรมหาเสียงซึ่งให้ได้มาซึ่งคะแนนนี่มันหลอกลวงประชาชนชัดๆเรืองไกรเขาไปฟ้องแล้ว ว่าหมอชลน่านตลบตะแลงหลอกลวงพี่น้องประชาชนเพื่อหวังผลทางการเมืองไปอยู่กับ หนูหูเห่า พฤติกรรมยังไงก็ไปดูเถอะครับ เมื่อวานเห็น อนุทินชาญวีรกูล รวยหลายพันล้านเหมือนกัน ยังต้องการอะไรอนุทิน คนอยู่เบื้องหลังอนุทินมึงยังต้องการอะไร อาศัยที่รถไฟอยู่ยังไม่พอเหรอ ผมบอกตั้งนานแล้วว่าเมื่อรวยแล้วไปซื้อที่ตรงอื่นแล้วตรงนั้นคืนให้การรถไฟไม่ต้องมาตาบี้ตาบัน ไม่รู้จักกับอายขายขี้หน้าประชาชนไปยืนแถลงข่าวอย่างใหญ่โตโอฬาร เบื้องหลังเป็นยังไง สภาก็ดีโอ้มากมายขี้เกียจจะพูดแล้ว พี่น้องประชาชนรู้ฝ่ายค้านอภิปรายไปแล้วหมอชลน่านอภิปรายถล่มภูมิใจไทยยับเลย ว่าทุจริตคิดมิชอบอย่างไรตั้งแต่โควิดนู่นละ เศรษฐาทวีสิน ไปเล่นงานเรื่องกัญชาเสรี ว่าเราจะต้องช่วยกันต่อต้าน พูดแบบไหนไม่ทราบอนุทินฟ้อง ตอนนี้พอทำท่ามาจูบปากกันไปถอนฟ้อง นี่คือพวกผีน้ำเน่าผีน้ำหนองพองเลอะเทอะทั้งนั้นล่ะ พอผลประโยชน์บรรจบกัน เรียบร้อย ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร เพื่อเตรียมมาถอนทุนไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ต้องมาอ้างว่าต้องรีบจัดตั้งรัฐบาล เรารีบอยู่แล้วฝ่ายประชาธิปไตยแต่มันเป็นอุปสรรคเพราะอะไรประชาชนเขาเข้าใจ แต่นี่เสือกไปดิ้นเข้าทางเขาเอง ดังนั้นเพื่อไทย ไปหน้าก็หายนะ ถอยหลังก็พังพินาศ ประชาชนไม่ให้โอกาสอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าผมยังมีชีวิตยืนยาวอยู่ถึงคราวหน้าเพื่อไทย ไม่มีได้งอกในภาคอีสานแม้แต่ตัวเดียว ผมกล้าท้าอย่างนั้น ทางรอดของเพื่อไทยก็คือว่า อย่าได้ดันทุลัง อย่าได้ไปผสมพันธุ์กับใคร ไปดูคอมเมนต์เด็กที่เขาด่าเพื่อไทยด่าหมอชลน่านเนี่ย ต้องฟังบ้างนะต้องดูบ้างนะ ดังนั้นเพื่อไทยบาปในครั้งนี้ เพื่อไทยจะต้องกลับหลังหันสามร้อยหกสิบองศาประกาศกล้าไปเป็นฝ่ายค้าน ไป บอกขอรับความผิดพลาดทั้งปวงผมจะไปเป็นฝ่ายค้าน ให้ก้าวไกลให้ใครก็ตั้งรัฐบาลไปผมจะตรวจสอบ นี่คือทางรอดของเพื่อไทย แต่หมดจากวิธีนี้ไม่มีทางรอด หรือว่า ไปเอาก้าวไกลมาใหม่ ก็น่าจะรอด แต่ว่า ไม่สง่างามในสายตาประชาชน เขาจะเหยียบย่ำซ้ำเติมว่าเมืองคบชู้ และกลับไปยังบ้านเก่า เมืองกาลีบ้านกาลีเมือง เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคนที่มีตำแหน่งแห่งที่เนี่ย การปฏิบัติตัวคำพูดสำคัญที่สุดมันจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่มันอยู่ที่การใช้ชีวิต ผมถ้ารวยเหมือนไอ้พวกหาเหวนั้นนะ ไปไหนประชาชนจะกราบไหว้ละ ผมจะปฏิบัติตัวให้ศีลบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่นี่ที่ผมมีสีเทาสีดำอยู่มั่งเพราะมันไม่มีอะไรบางทีต้องเอาเงินโจรมาเติมน้ำมันรถ บอกกันอย่างนี้แต่เป้าหมายเพื่อไปทำความดี แต่พวกเมืองรวยอย่างมหาศาลไปโกงประเทศชาติมาอย่างมากมายหลายแสนล้าน เอาความรวยมาทำความชั่วไปซื้อเสียงประชาชนและเข้าไปปล้นต่อ นี่แหละ คนชั่วมันก็เข้าในสันดานชั่วจนตัวตาย ผมชื่นชมนะครับพลตำรวจตรี ไพศาลภักดีนฤนาถ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล พลตำรวจตรีไพศาลภักดีนฤนาถนามสกุลภักดีนฤนาถแปลว่าภักดีต่อเจ้าเหนือหัว นามสกุลพระราชทาน พลตำรวจตรีไพศาลบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองก็แก้ได้ ไม่ได้ล้มเจ้าอะไรหรอก แต่สาระสำคัญที่พลตำรวจตรีไพศาลมาพูดเมื่อวานนี้แกบอกว่า ผมจะลองพูดทางพรรคจะนำเสนอในพรรค แม้เราไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่เราต้องการปิดกั้นอำนาจสวปิดกั้นไอ้สองปทรชนปล้นชาติและสมุนทรราชทั้งหลาย ปิดกั้นด้วยการ เราจะยกมือให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี ตัดวงจรอุบาทเหล่านี้ไอ้สามปทรชน แม้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลเราก็จะยกมือให้ กับเพื่อไทย เห็นไหม คนถ้าเขามีความบริสุทธิ์ยุติธรรมมีคุณธรรมล้ำเลิศความคิดทุกตัวอักษรจะประเสริฐสุด นี่คือความเป็นนักเลง แม้ว่าเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจ แต่ความเจ็บช้ำน้ำใจนี้ มันเล็กน้อย ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งชาติ ยิ่งใหญ่กว่าและสามารถปิดลมหายใจของสามปทรชนปิดลมหายใจสวในสภาได้ นั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของประชาชน นักเลงมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้พรรคกะเรียกราช ที่อ้างว่าประชาธิปไตย อ้างว่าเป็นสถาบันการเมือง โดย เฉพาะอย่างยิ่งประชาธิปัตย์ เลือกหัวหน้ายังไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันไม่อยู่กับร่องกับรอย ถอยไปเถอะพวกมึงอะพอแล้ว แทนที่พรรคการเมืองภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ เป็นรัฐบาลมาสี่ปีประชาชนไม่ต้องการแล้วใช้ผู้หาเลือกตั้งสั่งสอนแล้ว บอกว่าเอาเถอะ เราจะไม่ให้สวสำคัญกว่าเสียงประชาชน ครั้งที่แล้วเราผิดพลาด ไปร่วมกับประยุทธ์ ครั้งนี้เราจะทำการเมืองบริสุทธิ์หยุดยั้งสว เราทั้งหลายต้องสามัคคีเลือกเพื่อไทยเลือกก้าวไกลในขณะนั้นแต่พวกไอ้พรรคอุบาทชาติชั่วเหล่านี้ ไม่ได้สำนึกดีต่อพี่น้องประชาชน ผมยืนอยู่ในถิ่นพรรคอุบาทชาติชั่วคือประชาธิปัตย์ ตอนนี้มันเสียทุกที่นั่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียให้กับพรรคตู่ มันก็พันเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่พรรคการเมืองทั้งหลายได้ตระหนักในความเป็นคน กลับมายืนบนเส้นทางที่ถูกต้อง ทำเพื่อพี่น้องประชาชน ยกมือให้เขาไปก้าวไกลเพื่อไทยเมื่อก่อนนั้นแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่มันหาเรื่องระรานโอ้ยไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้อัปรีทั้งนั้นสิ่งที่มึงทำกับประเทศชาติมันยิ่งร้ายแรงกว่าหนึ่งหนึ่งสองไอ้พรรคทั้งหลายที่กูพูดถึงอะ แดกภาษีประชาชนปล้นชาติไปเท่าไหร่ ให้มันชั่วตายไปเถอะ ดูกันไป สดุดีน้องช่อก้าวไกล นะครับสตรีเหล็กเช่นนี้หาไม่ยากหาไม่ง่าย นี่คำพูดของน้องช่อ คณะหาเสียงของก้าวไกลพูดน่าเคารพเทิดทูน เด็กแต่วันซืน ถ้าเขามีจิตใจดีมันน่ากราบไหว้ดีกว่าไอ้เฒ่าหัวงู เป็นนายกสองสมัยสามสมัยบางคน ขี้คลอกทั้งนั้น นี่คำของน้องช่อ ไม่ว่าก้าวไกลจะสูญเสียเพื่อไทย สูญเสียประธานสภา สูญเสียตำแหน่งนายก แต่ก้าวไกลไม่สูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดคือ ความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ ที่ประชาชนยังมีต่อเรา ตราบใดที่ยังมีประชาชนอยู่กับเรา ก้าวไกล ไปต่อได้เสมอ นี่คือพรรคการเมืองความหวังของประเทศชาติจริงๆ แม้ไม่ใช่พรรคการเมืองวิเศษสุด แต่เป็นพรรคการเมืองบริสุทธิ์ผุดผ่องพรรคแรก ที่ไม่ซื้อเสียงเข้ามาในสภาได้กว่าร้อย ห้าสิบเอ็ดที่นั่ง เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้แต่มาแพ้พ่ายกลอุบาย ของไอ้พวกนรกจกเปรตทั้งหลาย ที่ไม่อยากให้ประชาชนได้ดีมีสุขให้ประชาชนหยุดจมอยู่บนกองทุกข์เช่นนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พวกมึงสามัคคีกันลงเหวไปเลย สมัยหน้าถ้ามีการเลือกตั้ง ถ้ามันไม่พังพินาศสมัยนี้ ผมมั่นใจว่าสามร้อยที่นั่ง สามร้อยห้าสิบที่นั่งสองร้อยที่นั่งสำหรับก้าวไกลเป็นสิ่งที่สบายสบาย พวกนี้เขาต้องการมาเพื่อตัวเองไหม ถ้าเขาต้องการทำการเมืองเพื่อตัวเอง เขาจะไม่ทำอย่างนี้หรอก เขาก็จะทำหยอๆแย่ๆได้มากี่เสียงกูก็ไปร่วมรัฐบาลไปแดกประเทศชาติเหมือนพวกนั้น เขาบอกว่าไม่ได้ ประเทศมาอยู่ในภาวะถดถอยล้มละลายมาอย่างยาวนาน ต้องมีรัฐบาลต้องมีพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริงเขาจึงทำจาก ในสิ่งที่แตกต่างจากพวกนั้นมันทำอยู่ พวกนั้นมันก็เลยรับไม่ได้ ไอ้เด็กแต่ว่าซื้อจะมาตีหม้อข้าวมาตีอู่ข้าวอู่น้ำมาข้ามหน้ากู กูจะสู้กับมึงมันก็เลยตั้งหน้าต่อสู้กับก้าวไกลยัดหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปเพราะอย่างอื่นยัดมันไม่ได้ นี่คือความบัดซบของประเทศไทยที่ยังมีจิตใจ สกปรกนรกจกเปรต จากนักการเมือง โบราณโบราณเต่าล้านปีจำนวนหนึ่ง เมื่อกี้เห็นข่าวต่างประเทศ อยากให้ข่าวต่างประเทศ เหมือนกับ เรื่องนี้ พีต้า พีต้าก็คือองค์กรพิทักษ์ องค์กรพิทักษ์สัตว์ระดับโลก ตอนนี้พีต้าเขาส่งสารไปทั่วโลกว่าให้ร่วมกันต่อต้าน มะพร้าวน้ำกะทิของไทย ต่อต้านกะทิของไทยเหตุที่ต้องต่อต้านไม่ซื้อไม่หาก็เพราะอะไร ก็เขาบอกว่าน้ำกะทิของไทยนั้นเนี่ย ไปใช้แรงงานลิง ไปทรมานสัตว์เอาลิงไปขึ้นมะพร้าว เป็นการทำลายสัตว์อย่างรุนแรงทำร้ายทรมาน เขาก็เลยร่วมกันต่อต้านว่าอย่าซื้อ น้ำมะกะทิจากประเทศไทย นี่คือองค์กรต่างประเทศ ผมอยากให้องค์กรต่างประเทศทุกประเทศนานาประเทศ ช่วยกันต่อต้านรัฐบาลที่ผสมพันธุ์ในขณะนี้ อย่ายอมรับอย่านับถืออย่าให้การรองรับ ถ้าเพื่อไทยไปผสมพันธุ์กับทรชนปล้นชาติ เพราะผิดเจตนารมณ์ของประชาชนที่เลือกก้าวไกลเลือกเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลร่วมกัน แต่เพื่อไทยมันหักหลังเพื่อน ไปเรียกเอาพวกสกปรกรกรุงรัง มาร่วมรัฐบาล โดยที่ไม่มีความจำเป็น แต่เหตุที่ต้องทำเพราะความจำเป็น เห็นคนเด่นไกลสำคัญกว่าหัวพี่น้องประชาชนคนไทยสิบล้าน อยากให้รัฐบาลต่างประเทศช่วยกันต่อต้าน รัฐบาลนี้ และเบื้องต้นขอให้พี่น้องทั่วประเทศไทยสมาชิกของเพื่อไทย ลาออกจากสมาชิกพรรคให้เกลี้ยง อย่าเหลือสักคน อย่าคบเป็นมิตร มันไปให้พวกนี้ก็บอกว่ากองไว้หน้างาน มันไปให้ซองก็กองไว้หน้างาน ถ้ามันยังเอาเข้าไปในงานเตะพวงหรีดทิ้งเตะซองทิ้ง พี่น้องประชาชนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันเช่นนี้ คนอัปรีทั้งหลาย มันจะได้สูญสิ้น ถ้าเรายังให้ความเคารพนบนอบ คำตอบก็คือความทุกข์ทั้งหลายก็จะถมทับทวีคูณกับประชาชนรุ่นแล้วรุ่นเล่าจนเราตายลูกหลานทั้งหลายก็รับช่วงต่อ เพราะทรชนทรราชมันครองเมืองมีแต่เรื่องยุ่งเหยิง ขอช่วยกันต่อต้านครับพี่น้อง
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ